กราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ การ รีวิวเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้นะครับเรา จะนำเหรียญชนิด ห้า บาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีราคานั้น ค่อนข้างจะสูงเลยนะครับ ที่จะมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้ รับทราบข้อมูลโดยทั่วกันนะครับ ว่าจะมี ราคาที่ประเมินเป็นเช่นไรครับ และที่สำคัญมียอดผลิตออกมา มากน้อยเพียงไรครับ เราก็อยากให้พี่ๆน้องๆได้รับชม และก็ช่วยติดตามกันไว้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมา เข้าเรื่องราวของเหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับ เราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งสั่นติดตาม ให้กับช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องมารวย Channel นะครับ เพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจในการหาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์แต่ละชนิดนะครับ มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกครับ เป็น เหรียญ ห้า บาทนะครับ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่ง เหรียญนี้นะครับก็มี ลักษณะที่ค่อนข้างจะสวยงามครับ นั่นก็คือ เอกลักษณ์เด่นและจุดเด่นครับของเหรียญ ห้า บาทชนิดหนานะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับ เป็น เหรียญกษาปณ์ครับคิวโปนิกเกิลนะครับ ขอสอดไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ห้า บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้าครับ ส่วนชิดขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูป เก้าเหลี่ยมนะครับ ด้านขอบเหรียญด้านนอกครับ ก็จะมี ลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรครับ ส่วนที่เห็นขาวๆและสีคล้ำๆนั่นก็คือ ส่วนผสมกันนะครับ ระหว่าง เนื้อนิกเกิลนะครับ กับเนื้อทองแดงนะครับ มาดูกันที่ข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับ ก็จะเป็น พระอุโบสถนะครับ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ส่วนด้านบนก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่าง ตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ เหรียญ ห้า บาทนะครับ รุ่นปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ล้านนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ถือว่าอย่างน้อยนะครับ ก็ อยาก เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้ รับทราบข้อมูลกัน แล้วก็ได้เริ่มเก็บสะสมกันไว้นะครับ เนื่องจาก ว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะนำไป หลอมแล้วก็นำไปผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนกันต่อไปนะครับ และอีกภายในไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะครับ มีการ คาดการณ์เป็นไปต่างๆนานาครับว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้ ราคาก็อาจจะสูงขึ้นอีกเป็นหลายเท่าตัวนะครับ เนื่องจากว่า ได้มีการเรียกเก็บนะครับ และที่สำคัญครับเหรียญ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้จะไม่มีการผลิตขึ้นมา อีกเป็นอันขาดนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ มาดูกันอีกหนึ่งเหรียญครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่สวยงามครับ เป็นเหรียญปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับ อายุของเหรียญรุ่นนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าปีนะครับ ก็ ถ้าเปรียบดัง ชีวิตคนเรานะครับ ก็จากรุ่นเด็กนะครับ สู่ วัยหนุ่มรุ่นใหญ่กันเลยทีเดียวสำหรับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เราก็มาดูกันข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ กระสาบครับ คิวโปนิกเกิล สอดไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ห้า บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ด้านข้างนะครับ ขอบเหรียญนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนั่นเองนะครับ เราก็มาดูกันที่ด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังครับตรงกลางเหรียญก็จะเป็น พระอุโบสถนะครับ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามครับ ส่วน ด้านบน ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นั่นเองนะครับ สำหรับด้านล่างครับก็จะเป็นตัวเลขบอกราคาครับ มีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกนะครับ โดยที่จะมี ข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่าง ตัวเลขทั้งสองครับ ส่วน ขอบเหรียญนะครับ ชิดขอบเหรียญนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูป เก้าเหลี่ยมนะครับ เป็นเหมือนกันนะครับกับด้านหน้านะครับ สำหรับ เหรียญ ห้า บาทนะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ สามสิบแปด ล้านนะครับ ห้าพัน เหรียญนะครับ ซึ่ง เป็นยอดผลิต ถือว่าค่อนข้างจะน้อยครับยิ่งเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะเก่าแก่นะครับ ก็ ทางมารวยเองนะครับ ก็มีอยู่ แค่ไม่กี่เหรียญครับ เป็นเหรียญที่ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากครับ เนื่องจากว่า ไม่ได้พบเจอกันง่ายๆนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้แต่ก็ยังพอที่จะหากันได้นะครับ หลงเหลือกัน เล็ดลอดออกมาให้เห็นตามสถานที่ทั่วไปอยู่แต่ ไม่มากเท่าที่ควรนะครับ สำหรับ ราคาที่ประเมินไว้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ ดูกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็น เหรียญ ห้า บาทนะครับ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ซึ่ง ต้องขอแบ่งกันออกมานะครับ ซึ่งเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นี้นะครับ ได้จัดทำขึ้นมา สอง แบบนะครับ แบบแรกก็จะเป็น เหรียญหลังวัดนะครับ ที่มารวยเองได้นำเสนอมานี่นะครับ เอายกตัวอย่างครับ แต่อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นเหรียญแบบ เหรียญกาญจนานะครับ เหรียญ ห้า บาทกาญจนาภิเษกครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่จัดทำขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองนะครับ ครบรอบสิริราชสมบัตินะครับ ของราชนะครับ ห้าสิบ ปีนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับ แต่สำหรับ เหรียญรุ่นนี้ครับ หากันค่อนข้างจะยากนะครับ เนื่องจากว่ามียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ เราก็ยัง พบเจอกันได้ยากนะครับ เรามาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับ เป็นเหรียญกระสาบนะครับ คิวปัวนิกเกิลสอดไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ห้า บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสีตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ด้านขอบเหรียญครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรครับที่เห็นขาวๆและ สีแดงๆคล้ำๆนั่นก็คือ ส่วนผสมนะครับ ระหว่างเนื้อนิกเกิลกับเนื้อทองแดงนั่นเองนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็น พระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ส่วน ด้านบนนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นั่นเองนะครับ สำหรับด้านล่างนะครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับเหรียญ ห้า บาทนะครับ รุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านนะครับ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ ซึ่ง เป็นยอดผลิตที่ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่ง ที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ อย่างที่แจ้งไปในช่วงต้นคลิปนะครับว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้จะไม่มีการผลิตขึ้นมาอีกแล้วนะครับ แล้วก็ อีกอย่างนะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนเหรียญไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับว่า จำนวนที่รายงานไปเมื่อสักครู่นี้อาจจะเหลือครบอยู่หรือเปล่านะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูล ดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตไว้ท่านรับชมกันทุกวัน สำหรับวันนี้นะครับถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคลิปหน้าคลิปต่อไป เราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกัน โปรดติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมารวย Channel สวัสดีครับ